สวัสดีค่ะ แสตมป์เก่าออสเตรเลีย แสตมป์สวยมากเลย เจ้าเลยมงกุฎด้วย เนี่ยมองไม่เห็นค่ะสายตาไม่ดี ตรงกลาง ว่ามันเป็นของ ไม่เคย อยู่กับของเก่าแล้วมีความสุขค่ะ ไม่มีอะไร ถ่ายค่ะก็มีของอย่างนี้ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้จ้า สาธุเผื่อจะได้ไลค์ได้ ติดตามเยอะๆ สี่ สวยๆ30 นาที ไม่นาน นี่แหละเนี่ย ไม่ค่อยโผล่เลย หายากบางทีก็ไม่มี เอ ของเราแถวนี้นะ มั่วๆไปถูกหรือเปล่าไม่รู้ อยากเป็นมาดามฝรั่งเด้จะได้อ่านออก ไม่เป็นมาดามเขามีความรู้เขาก็อ่านออกเนาะเราไม่มี คนจนบ้านนอกคอกนา การศึกษาก็ไม่มี อันนี้สงสัยจะ แข่ง แข่งอะไรได้รับถ้วยสักอย่างนี่ครับ1960นี่ แข่งม้าซะมั้ง ดูจากรูป อันนี้ออสเตรเลีย คนนี้ใคร ปีพศ น่าจะไม่มีค่ะ เก่าแล้ว สวยเนาะสแตมป์เขา เออ เหลือสแตมป์ไทยยังไม่ได้ลงให้ดูสแตมป์ไทยก็มีเยอะนะคะ สแตมป์เก่าๆ อันนี้อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก อาดัม ไม่รู้อะ อ่านไม่ออกพยายามจะอ่าน แต่มาตัวเล็กด้วย นี่แล้วก็นี่ เจ้าอะไรนี่ มีมงกุฎ สวย แต้มเก่าออสเตรเลียเก็บสะสม มีอีก มีอีก เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวเก็บก่อน กวาดเก็บก่อน นี่ นี่1905ถึง1955สวยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ดูสแตมป์ของไทยเรามั่งเก่าๆ ดูแต่ของ ต่างประเทศเยอะละ นี่ คนสำคัญเขาแหละ สวย สแตมป์เก็บอย่างดี นี่อีก คุณคนนี้คือใคร นี่ สวยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวทำ คลิปหน้าจะเป็นของสแตมป์เก่าของไทยค่ะ มีสวยๆมากมายเลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ